อย่าติดรางนะ ถ้าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
พานางแบบเข้าไปในเรือนจำได้กันเนี่ย
แล้วอีพาเข้าไปพรือ ไอ้ที่นั่นมันเป็นแดนสนธยา เป็นเมืองบังบด เป็นเมืองลับแล อยู่หลังกำแพงสูงเจ็ดวาบาไม้ เข้ามาได้ไหม อันนี้ในตัวว่าเคยว่าเข้าไปได้
ไม่ก็
สมัยก่อน ถ้าว่าไม่ทำความผิดจริง ไม่จะเข้าได้เข้า ผมได้เข้าไปทีหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ยุดวนเข้าไปกัน <laughs> เดินเข้าไปเคาะประตู ผู้คุม ผู้คุม ช่วยผมด้วย ผมอยู่ข้างนอกไม่มีข้าวกิน ผมอยากเข้าไปกินข้าวข้างใน ไม่ใช่เขาเปิดได้
อ๋อ
ที่นั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าที่นั่นเป็นบ้านพักนักเลง เป็นบ้านพักของคนผิดพลาด เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่นั่นนะครับ เราอยู่ภายใต้หลังกำแพงของคำว่ากฎหมาย หลังจากที่กฎหมายลงโทษเราแล้วเสร็จจากการกระทำความผิด เขาก็จะโด่งเราเข้าไปอยู่ในแดนสนธยาในเมืองลับแล เพราะฉะนั้นนะครับ น้องๆ ทุกคนนะครับ ฟังไว้นะครับ อย่าเด็ดขาด อย่าร้อนก็ปาก อย่าคิดหนุก อย่าคิดหรอย อย่าหนุกตามปี่ อย่ารีตามโพน เห็นออกมาถึงตัวลายแล้ว ถึงกาที่นี้เป็นที่ยอมรับ อย่าทำ ที่นั่นนะครับ มันเสียเวลา เสียอนาคต ถึงในเรื่องที่ว่าเราเดินเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าในการเอากาม ไปถวายให้กับนายทุนจีน
เยี่ยมจังนะ
ถ้าเกิดว่าทำได้ปานนั้น คือหมายถึงว่า วงการราชการไทยบางคนบางกลุ่มบางส่วน ได้เหยียบย่ำเกียรติยศศักดิ์ศรีของวงการราชการไทย กฎหมายของไทย นั่นหมายถึงว่าเป็นคนที่ใจดำที่สุด เพราะตัวต้องคิดว่ากฎหมายไทย มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เราตั้งบ้านตั้งเมือง มาจากกฎศีลแล้วมาแกลเป็นกฎหมาย ในวันที่ประชาชนมันขยายตัวมากขึ้น กฎศีลมาจากศีลห้าข้อนี้ ถึงเพราะฉะนั้นตัวคิดแลว่า ณ วันนี้ วันที่ได้เป็นประเทศไทย กฎหมายร่างขึ้นมากี่ฉบับ แต่มันฉีกด้วยกิเลสของคนแค่ไม่กี่คน ทำให้สายตาประชาชนทั่วทั้งโลกบอกว่าไทยอ่อนแอ
เสื่อมไปเลยนะ
เสื่อม นี่นะครับ ทำอะไรก็ตามใจ ถ้าเราไม่คิดถึงเกียรติยศเราก็ให้คิดถึงเกียรติยศชาติ ว่าสิ่งที่เราได้กระทำนั้นมันอุบาติกะหรืออุบาทว์หรือไม่ นี่คือเรื่องจริงนะ ถึงเพราะฉะนั้นเราต้องการอะไร เราต้องการทิศทางประเทศไทยเรา แล้วไปได้พรือ ทิศทางประเทศไทยไปไม่ได้ ตราบใดที่คนผิดยังไม่ถูกลงโทษโดยเด็ดขาด ไม่มีกฎหมายลงโทษคนผิด ประนีประนอม ย้ายไปตรงนั้น ย้ายไปตรงนี้ ย้ายไปช่วยราชการ ไม่รอดหรอกครับ ไม่รอด
อย่าลบมาแล้วเลยวันนี้ตื้อ
ไม่รอด นั่นหมายถึงว่าคุณพยายามที่จะป้องกัน เซฟกัน ซึ่งคุณไม่รู้ว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีของไทยมันช้ำมาทุกวัน ตอนนี้เราเหมือนดาษทิชชู่นะครับ จากที่ว่าในอดีตเนี่ยบรรพบุรุษเป็นกระดาษทราย ขัดมาให้เราเดินได้ลื่นบาย ตอนนี้คนไทยในปัจจุบันเหมือนกระดาษทิชชู่ ใครย่ำเราป่าได้ก็ได้ เพราะเราไร้ซึ่งศักดิ์ศรีไง นักการเมืองก็เหมือนกัน ผมถามชายแดน แม้กระทั่งเขมรที่กล้าย่ำยี เพราะว่าผู้นำทางวงการการเมืองเหมือนดาษทิชชู่ ไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลย เช็ดหน้าก็บาย ลื่น เช็ดปากบาย ลื่น เย็ดแม่ลองเอาดาษทรายเมื่อแต่แรกโป้มาเช็ดเลยตา เย็ดแม่ไม่น่าแหกไหม จริงไหม นี่คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นควรมีกฎหมายได้แล้ว วิงวอนนะครับ ท่านรังสีนะ พรรคเศรษฐกิจ
นี่
ถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้นำทางรัฐบาลได้จริง แล้วท่านเป็นคนจริงสมดังชายชาติทหาร ผมฝากท่านรังสีให้ร่างกฎหมายตัวนี้ออกมาและบังคับใช้ให้สำเร็จ ผมอยากเห็นทิศทางประเทศไทยเพื่ออนาคตลูกหลาน วันที่ไม่มีเราแล้ว วันที่เราคืนสู่ธรรมชาติ เราจะต้องรักษาขวานทองเล่มนี้เอาไว้ สืบทอดตลอดชั่วกาลนาน
ปูไม้นอกกระถาง
อย่าติดรางนะ ถ้าไม่มีตังค์
ปูไม้นอกกระถาง
เดือดร้อนเลย ตักเม ตักเม
เป็นผู้นั้น
ตักเม ตักขี้
อ๋อ
พับถุง เย็บแพ พับถุงเย็บแพ ตักเม โหดเลย อ๋อ ไอ้ถ้วยกรวย ไอ้ถ้วยกรวย ถ้วยกระดาษ มันมาจากเมืองลับแลเพนะ ถึงถุงเซ็นทรัล ถุงบรรดาห้างใหญ่ๆ โตๆ ที่พวกโกโก้หรูๆ เขาเดินหิ้วนะ มันมาจากนักโทษเพ มันมาจากนู่นเพนะ มาจากเมืองลับแลเพ มันมีโรงงานพับถุงที่ไหนอะข้างนอก
อ๋อ
เมืองไทยไม่มี ยกเว้นในเมืองลับแล แหไม่มีโรงงานเย็บแหนะ แหเย็บมาจากเมืองลับแลนะ ติดนักเราเลยอะ <laughs> เราคนเย็บติดก็ตายนะ
<laughs>
แหนี่อวนนี่มาจากโรงงาน มาจากเมืองลับแลเพ แล้วปลาไม่ติดเปลือ เย็ดแม่คนเย็บก็ติดเกือบตายอยู่ แต่มาติดมันลวกต่อได้เลยใช่ไหม ถึงเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดศักดินาและการแบ่งชั้นวรรณะด้วยเงิน เพราะฉะนั้นเราให้รู้ไว้เลยว่าครับว่า เงินเข้าไปที่ไหน เงินจะทำลายทุกสถานที่ แม้กระทั่งแดนสนธยา แดนลับแล เมืองบังบด เมืองที่อยู่ภายใต้กฎหมาย นั่นเขาเรียกว่าอาญาแผ่นดิน เงินยังเข้าไปมีส่วน เงินยังเข้าไปจากความทุกข์ให้สำนึกตัว ยังกลายเป็นการสร้างความสุข บำบัดความคลายกิเลสตัณหาของตัวเองได้เลย แล้วผมถามแลทีครับว่า ถ้าเกิดว่าคนเราคนไทย หรือวงการราชการไทย หรือวงการการเมืองตกเป็นทาสการเงิน ชาติในอนาคต ของลูกหลานจะอยู่ที่ไหน ภายใต้กฎหมายนะ ตอนนี้มันปิดปากมันฟ้อง นี่ถ้าควันไม่อมต่อได้ฟ้องผม ฟ้องเบ้
เออเออ
เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าฟ้องก็เรียกว่าใช้กฎหมายรังแก ฟ้องปิดปากใช้กฎหมายรังแกประชาชน ซึ่งเพราะฉะนั้นนะครับ ในการที่อยู่ภายใต้กฎหมาย เราสามารถที่จะวิเคราะห์ เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ เราสามารถใช้สิทธิ์โดยหลักประชาธิปไตย ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราสามารถวิจารณ์ วินิจฉัย วิเคราะห์ วิงวอนขอความช่วยเหลือได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคำพูดของผมไปกระทบโสตประสาทของคนที่กำลังทำลายชาติ ท่านจะคิดฟ้องผม อันนั้นสุดแล้วแต่ท่าน แต่ถ้าท่านคิดว่าความพูดของผมเข้าไปสะกิดต่อมสำนึกดีของท่าน แล้วท่านกลับตัว ท่านวางมือ ท่านยังไม่สาย นี่คือเรื่องจริงน้อง เพราะฉะนั้นผมฝากพี่น้องประชาชนทุกคนให้รู้ทันเกมการเมือง ฝากไว้นะครับ พรรคที่ต้องการมองเห็นทิศทางไทย ต้องการให้กฎหมายเข้มแข็ง นั่นคือพรรคเศรษฐกิจ ผมอยากจะรู้ว่าผู้ชายตัวเล็กๆ ชาติทหาร ที่ชื่อว่าพลเอกรังสีจะทำได้จริงหรือไม่
ปูไม้นอกกระถาง
ผู้คุม ผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่ต้องรับใช้กฎหมาย กลับไปรับใช้ทุนจีน เอากิเลส เอาตัณหา เอานางแบบไปปรนเปรอทุนจีน ท่านครับ ท่านอย่าทำเลย ถ้าท่านทำอย่างนั้นนะครับ ท่านเท่ากับฉีกกฎหมายด้วยตัวเอง เหมือนกับเหยียบย่ำเกียรติยศศักดิ์ศรีความเป็นไทย โชว์สายตาพี่น้องประชาชนทั่วโลก แจ็คแปปโฮขึ้นไปเต้นบนหลังคารถ หน้าเขาฟูจิ
อ่า
ผมว่านะครับ ยังไม่อัปยศเท่ากับข้าราชการเหยียบย่ำเกียรติยศศักดิ์ศรีกฎหมายของคำว่าไทย เพราะฉะนั้นนะครับ เหมือนที่แจ็คขึ้นไปเต้น ผมรู้แหละว่ามันดูไม่ดี
เออ
แต่ผมถามว่าเราอาจจะขายหน้าประชาชน สายตาชาวโลกมันจับต้อง จับตามอง แต่ผมถามว่าถ้าฉีกเกียรติยศ นั่นคือเป็นการกระทำของบรรดาเหล่าข้าราชการชั่ว นักการเมืองชั่ว ฉีกเกียรติยศของเราให้เขมรดู ผมถามว่า ณ วันนี้ ลูกชาวบ้านตาดำๆ ที่ไปขาขาดอยู่ที่กัมพูชากี่คน ผมถามว่าทำไมยังไม่มีมาตรการป้องกัน สมกับว่าไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เพราะคนที่ร่างกฎหมายคือคนที่อยู่เหนือกฎหมาย เพราะฉะนั้นพอ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าเงินสามารถเอากามข้าวไปค้าได้ถึง ภายในหลังกำแพง นั่นหมายถึงท่านได้ฉีกแล้วซึ่งเกียรติยศของคำว่าชาติไทย เลิกนะครับ
ปูไม้นอกกระถาง ปูไม้นอกกระถาง